ว่าเพลนเล่นสไลดซักปลาสูตใหม่นะลายไวอกว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไรบอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกิดพี่น้องไทยช่วยกันใช้ i อ c ซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อ็มซีผนผลิตมากมีแทบปลอดไทยเลือกเกิดสวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือวันสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไขโตัวซานสูตรอลิโกแซค卡ลายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่8ครับ บ้านตาละวายตำบลประนีตอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่เจ้าของสวนเขาครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยปลูกทุเรียนอายุ6ปีพันหมอนทองแล้วเขาบอกว่าดินที่มาใช้ตรงนี้ในสวนเนี่ยโอ้โหเป็นดินที่จกักขุดสะมาเรียกว่าถาศารอาหารธาตุอาหาร,าาหารไม่มีเลยจากนั้นครับเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์หลายครั้งแต่ว่าใช้แบบไม่เต็มที่เต็มกําลังตอนนี้ครับทุเรียนของเขา80ต้นมาใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ ในช่วงได้แต่เรียกว่าทำนะครับตอนช่วงทุเรียนกําลังลูกเป็นไข่ไก่แล้วเขาบอกว่าโอ้โหผลก็ติดดีนะครับลูกก็เต็มต้นเลยปรากฏว่าไว้ต่อต้นเนี่ยสี่สิถึงห้ลูกถึงหกลูกได้ซ้ําไปต่อต้นโอ้โหสะพั่งเลยเลยครับตื่นตาตื่นใจกับผลผล,ผลิตแล้วก็ความสวยงามของผล,ผลผลิตของเขาปีนี้คาดว่าได้ตังหลายทีเดียวเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะ ครับผมท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับชื่อสมยศครับนามสกุลครับจันมาจันมาพี่ชื่อเล่นไหมครับชื่อยศครับพี่ยศนะผมขออนุญาตเรียกพี่ยศนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับชื่อพิตินานป้าพิตินานนะคะนิยมฤตนะคะหรือเรียกว่าป้าพิจินานคู่หูมหัศจรรย์ค่ะม่แหมีชื่อลักสร้อยพร้อมเลยนะครับว่าป้าพิตินานคู่หูมหัศจรรย์นะครับป้าพิตินานครับถ้าพาผมมาอย่างเนี้ย ก็ต้องมีเหตุมีผลว่าทําไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับก็อยากจะเผยแพร่ถึงคุณประโยชน์และก็คุณึ้บัติของคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยว่ามันทําให้ชาวสวนนี้ได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่าน้องเ็ามาใช้แล้วสึกว่าโอ้โหลูกดกสวยมากเลยแล้วอีกอย่างนึงก็น้องเหมือนเรียนรู้มาด้วยค่ะแล้วก็เลยปีนี้ก็เลยมาได้สูตรใหม่เข้าไปนี่ก็เลยเหมือนเข้ากันเลยค่ะก็เลยพาพิสเตอร์เกษตรมาดูนิดนึงเพื่อที่จะแบ่งปันเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปครับผมผมกลับมาที่พี่ยศนะครับพี่ยศครับตอนนั้น ที่เราเริ่มมาปลูกทุเรียนเนี่ยครับโดยเฉพาะต้น6ปีเนี่ยนะครับมันยังไงช่วยเล่าประวัติของการปลูกในพื้นที่แห่งนี้หน่อยนะครับมันเมื่อก่อนเลยมันเป็นยางทีนี้พอเราโค่นยางปุษษ๊บขุดสระแล้วก็เอาดินจากที่เราขุดสระมาปูพื้นแล้วก็ทําโคก ทีนี้ธาุอาหารมันน้อยพอใส่ปุ๋ยไปกินปุ๋ยหมดใบก็เหลืองใบก็เหลืองแล้วผมก็ฉีดคู่หูรู้จักกระป่านี่ยแหละแล้วก็เอามาฉีดดูเอามาฉีดต้นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับตอนเราเริ่มฉีดนะครับประมาณ3ปีพอฉีดไปสักสองรอบรู้สึกมันเปลี่ยนเลยจากที่มันเขียวสีดีเหลืองมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นพอมาเขียวขึ้นเขียวขึ้นแล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมาตอนที่ใช้ต่อเนื่องมาน่ะมันให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่อปีไหนครับปีที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้แบบทุกระยะใช้บ้างไม่ใช้้้้บบาาาางมมััันกกกก็ไไ่่่่ดผลททีีคควรรรระใช ถตอนนั้นที่พอเราฉีดพ่นเป็นระยะระยะมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นความกระทอนกระแท่นเหมือนกันถูกไหมครับ,รบไม่ได้ใช้ต่อเนื่องตอนนี้เราคิดอย่างไรถึงว่ามาใช้ต่อเนื่องครับมองแล้วมันใช้ง่ายครับเราใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปผสมตัวอื่นชุดหนึ่งก็น้าพันลิตรฉีดไปเลย7วัน10วัน,วนตามระยะก็ดูแลมาใช่ครับข้าวก่อนนั้นนะครับเราได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ยังใช้กระท่อนกระแท่นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะ่าจะไม่ได้ถึง2ตันไม่ถึง2ตันปีนี้เราใช้บํารุงเริ่มต้นตั้งอย่างไรมาก่อนครับ ตั้งแต่ทําใบสะสมอาหารมาเลยครับแล้วเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงที่มาใช้อย่างจริงจังครับใบหนาใบใหญ่แล้วก็ออกดอกง่ายคนอ,อื่นเ<อ>ขาออกยากเขาเป็น3รุ่น4ี่รุ่นอันนี้รุ่นเดียวเลยทั้งแปลงเลยแล้วถ้าอย่างนั้นเมื่อรุ่นเดียวทั้งแปลงดอกเนี่ยออกเป็นยังไงครับบอกผมหน่อยเถอะเยอะมากดกทุกกิง่งทุกกิ่งติดดอกหมดเลยครับแล้วดอกเนี่ยเราพอมาเป็นดอกเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลถูกไหมครับเราเป็นผลเนี่ยเห็นผลของมันเป็นอย่างไรครับมันก็ดอกเยอะลูกก็ติดเยอะครับมันเยอะขนาดนี้เราตกใจไหม เหนื่อยเหนื่อยแต่งเหนื่อยแต่งแต่งดอกก็จะมาเหนื่อยกับแต่งดอกนะพอแต่งดอกเสร็จแล้วเราเพอเออมีผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ยพี่ยศเอามาใช้ตอนไหนครับน่าจะลูกประมาณไข่ไก่ครับลูกไข่ไก่ใช้สูตรใหม่เมื่อเดือนปลายมกราหรือเข้ากุมภาประมาณนี้พอมาใช้แล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราได้มาสองตันม้างครับจากที่สังเกตคือ น้ำสวยน้ำนี่จะค่อนข้างละเอียดผิวเขียวยาหนอนอยาลาแทบไม่ได้ใช้ใช้น้อยมากตอนนี้เราเห็นเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้กี่ผลต่อต้อนครับขนาดนี้ห ปีก็อยู่ประมาณ4ี่สถึงกสิกว่าลูกแปสิบต้นอายุหกปีไว้4ี่สิบผลถึง6กสิผลต่อ<า>ต้นถูกไหมฮะ60ิกว่า60ิบกว่าด้วยโอ้โหนี่ถือว่าสายแบกไหมครับอายุหกปีไว้ถึง60สิบลูกเนี่ยน่าจะแบกพอสมควรนะโอ้โหแบกพอสมควร <laughs> ด้วยนะครับอายุ6กปีไว้60สิบลูกต่อต้น <laughs> ต่ำสุด4ี่สบผลนะครับต่อต้นอาหารดูดีอาหารดีใช่ไหมครับดังนั้น ที่มั่นใจอย่างนี้นะครับเราได้คุยกับใครครับถึงตัดสินใจว่าต้องใช้คู่หูตัวนี้สูตรใหม่นะครับก็จากที่เคยใช้มาแล้วก็ใช้แบบไม่ต่อเนื่องก็ปีนี้ก็คุยกับแฟนว่าเออเราใช้ต่อเนื่องเลยดีกวา่าก็เลยใช้ยาวเลยเพราะแฟนเห็นด้วยกับเราใช่ใช่ครับเห็นภาพด้วยกันทํได้วยกันหเห็นภาพที่ออกมาแล้วมันเอยตัวนี้เราใช่ถูกไหมครับดังนั้นพี่ยอดครับตอนนี้เราคาดการณ์ไว้ว่า80ต้นอายุ6ปีเนี่ยนะครับ ผลผลิตนี่เห็นอย่างนี้น้ําสวยด้วยนะครับรูปทรงสวยขนาดนี้น้ําหนักต่อลูกเนี่ยประมาณกี่กิโลครับสองกิโลครึ่งถึง,ถง4ี่โลน่าจะได้เบอร์หมดขึ้นเบอร์หมดทำให้เรามองว่าสิ่งเนี้เป็นที่ตอบตัวหัวใจของเราถูกไหมน <ะ S 2> ักการเกษตรที่ทําการเกษตรมาโดยตลอดถ้าขนาดนี้เราดูเรียงเนี้ยนะครับ ใบในขนาดนี้ถือว่าใบเป็นไงครับก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับแบกลูกขนาดนี้ก็ยังสมบูรณ์ดียังเขียวยังเข้มอยู่ต่างกับเมื่อก่อนไหมครับต่างครับคําว่าต่างกว่าเมื่อก่อนนี่คือมันต่างยังไงครับก็มองลักขณะแบกลูกขนาดนี้มันไม่โทมมันก็ยังมองดูปกติยังแข็งแรงหรือขนาดนี้มีคนมาเข้ามาดูหรือยังครับก็มีบ้างมีบ้างเขาว่ามีบ้างคือมีมาสักกี่คนแล้วครับก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้ให้เขามาดูทีเดียวเพราะว่ามันยังมันยังไม่ได้ใกล้กำหนดต้องอีกสักหน่อยหนึ่งให้มันเต็มรางก่อนแล้้วเาาพูดยงงไบ ก็วัาดีทรงดีทรง,ทรงดีถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ยศจะได้เนี่ยนะครับก็คูณกันเราเองก็แล้วกันเราจะไม่บอกตัวเลขไปนะครับเพราะลูกหนึ่งก็2กิโลครึ่งถึง4กิโลถูกไหมครับและแต่ละต้นไว้ตั้งแต่40ผลนะครับถึง60ผลต่อต้นก็อันนี้ก็ถือเป็นคําตอบที่พี่น้องสามารถคูณแล้วก็รู้ตัวเลขรู้จํานวนเงินได้อย่างแน่นอนที่สําคัญมันต่อเนื่องครับเพราะตกลงหัวใจของคู่นี้เขาบอกว่าจะทําอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป เพื่อสะสมอาหารไปสู่รุ่นใหม่ๆถูกไหมครับอย่างเนี้ยพี่ยอดครับเราจะพูดคุยยังไงให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเรียกว่าทุเรียนสาวก็ว่าได้นะเพราะเพิ่ง6 7ปี<ม>เพิ่งห้าหปีเองถูกไหมครับ<ม>ให้5ปีครั้งหนึ่ง6ปีครั้งหนึ่งแล้วบางทีหลายท่านรู้จักแล้วว่าวิธีการบำรุงแบบเก่าปัจจุบันแบบใหม่3เกลือสูตรใหม่นี่นะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับถ้าใครไม่กล้ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้ก็ให้ทดลองทดลองสักครึ่งหนึ่งหรือ ส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็เปรียบเทียบกันดูความแตกต่างครับใช้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นผลใช้ระยะหนึ่งก็เห็นผลดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือป้องกันไว้นิดนึงเพราะนี่คือเกษตรกรก็ต้องมีหัวใจที่แบบว่าต้องลองของใหม่คือบางคนเขายังไม่เชื่อมันเขาก็ไม่กล้าจะใช้หมดก็ราะยังอลองลองให้เห็นไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยพยุงด้านการเกษตรได้ดินโซมนะครับต้นโซม ก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยผลิตภัณฑ์3เกลือถูกไหมครับในส่วนของต้นทุนอะเมื่อก่อนที่เราไปใช้กลุ่มเคมีบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นอะต้นทุนเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับถ้าเปรียบกับปัจจุบันที่เราใช้ต้นทุนมันก็ต้นมันโตขึ้นมันต้องก็เพิ่มแต่ว่าเราใช้คู่เดียวมันไม่ได้ใช้หลายตัวมันก็ก็ถือว่าประหยัดลงในร้อยบาทเมื่อก่อนเราใช้เงินร้อยบาท ปัจจุบันนี้เราใช้สักกี่บาทหมายถึงว่าต้นทุนลดลงไปเท่าไหร่ครับผมว่าน่าจะลดลงไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเฉพาะตัวนี้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับพวกปุ๋ยทางดินอะไรตัวนี้ครับอันนี้ถือว่าตัวนี้เฉพาะคู่หูนี่นะครับลดอย่างอื่นที่เคยใช้ร่วมกันได้ถูกไหมครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะได้น่าจะได้นะครับก็ถือเป็นการยืนยันอันนี้แล้วก็ในฐานะพี่พิทันนัขอสรุปตอนท้ายให้นิดนึง พี่น้องเกษตรกร<ม>เขาจะลดต้นทุนได้อย่างไรในการที่จะเดินทางต่อไปเป็นหุ้นส่วนสมาชิกเราอย่างไรครับเียนเช่นครับก็คู่หูสามารถใช้คู่เดียวได้เหมือนที่พี่สมยศยืนยันคือว่าที่เข้ามาตอนแต่แรกบอกเบอร์แพนอย่างเดียวใช่ใชไม่มีฮอร์โมโนตัวอื่นเลยอันนี้พอเจอกันปุ๊บพี่สมยศก็บอกอย่างนี้เลยมันก็ทําให้เราโอ้แบบก็คือรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยคือได้กําไรแน่นอนแต่ทีเนี้ยความที่เป็นอินรียเชีวภาพเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้ถ้าเกิดปีต่อไปเราจะสามารถมันจะเพิ่มทวี มากขึ้นกว่าเดิมอีกจากต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นปีหนา้าทวีผลขึ้นแน่นอนต้นทุนก็จะลดลงไปอีกเนี่ยเป็นเป็นความที่ว่าอยากบอกเกษตรกรทุกๆท,ท่านนะคะให้มาให้มาลองใช้ดูนะคะคู่มาสจจาย์ของเราอย่างี่ชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญคือลดต้นทุนระยะยาวสารเคมีต่างๆเนี่ยได้ถึง30-50%จริงๆอย่างที่พี่สมยศยืนยันได้เลยค่ะโอ้โหนี่คือความสุขใจความอุ่นใจที่ครอบครัวของพี่สมยศนะครับทำงานอยู่ที่นะครับตำบลประนี เขาทาการเกษตรแบบประณีตแบบนี้ด้วยหัวใจของความประณีตอย่างนี้ครับคือความสุขใจทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าที่จะอยู่ในนี้เรียกว่าชีวีปลอดภัยเพราะบ้านก็อยู่ในสวนความสุขอย่างนี้ครับเขาเรียกความสุขแบบยั่งยืนผลิตภัณฑ์ที่จะทําให้กเกษตรกรทั่วประเทศยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งภาระหนี้สินต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงไปที่สําคัญเพิ่มเติมแต่งเงินตาเข้ามาครับ สุขใจในครอบครัวลูกก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทําอะไรก็เกิดการที่เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายเพราะเรามีทั้งทุนทรัพย์ในการดูแลเลี้ยงดูเขาทุนสุขภาพที่จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างนี้แหละครับคือความยั่งยืนทางการเกษตรเราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทํางานของ3มกระวหลกแผนสูตรใหม่กับทุกๆส่วนที่ใช้เพื่อความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุณเพา่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนเฮเฮ้